สองปีมานี้การท่องเที่ยวไทยพินาศวินาศสันตโลครับแต่มันไม่ใช่แค่สองปีครับมันเป็นมาเกือบห้าปีตั้งแต่รัฐประหารแล้วครับที่การท่องเที่ยวไทยเนี่ยหน้า high ก็ไม่ high หน้า low ก็ low มากๆคนตกงานกว่าสามล้านคนครับสถานการณ์มันช่างน่าสิ้นหวังเหลือเกินครับคิดจะเปิดก็เปิดคิดจะปิดก็ปิดมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ล้มเหลวทั้งกระดานนะครับอย่างโครงการกำลังใจเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยตั้งงบประมาณมานะครับตั้งสิทธิ์มาเนี่ยใช้ได้ไม่ถึงครึ่งครับทัวร์เที่ยวไทยยิ่งแล้วใหญ่เลยคนใช้สิทธิ์จริงๆ สองหมื่นสี่พัน กว่าสิทธิ์ครับท่านประธานคิดเป็น หนึ่งจุดสอง กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนี่มันไม่เรียกว่าล้มเหลวนี่มันเรียกว่าอะไรครับอันนี้เรากู้เงินมานะครับโครงการนี้ตอนมาขอสภานี้ขอแบบอ้อนวอนเหลือเกินตอนใช้ใช้อีลุ่ยฉุยแฉะขนาดนี้เอาสไลด์ลงก็ได้ครับมองหน้าเพื่อนชัดๆมาตรการเหล่านี้ครับแสดงให้เห็นว่าจริงๆททไม่เคยทำอะไรเลยนี่หว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวยังเป็นแบบสมัยเก่าครับถ้าพรรคก้าวไกลเราได้เป็นรัฐบาลครับท่านประธานจ่ายค่าจ้างไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครไปไม่ไหวจริงใครตกงานเราจับ reskill เลยครับแล้วเวลาไปเล่าเรียน reskill เนี่ยเราจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้เขาไปเพื่อเขาจะได้ไปเรียนได้เชื่อว่ารายเล็กรายใหญ่ suffer เท่ากันครับเราควรจะยกเว้นภาษีที่ดินในปีนี้ครับโดยรัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยและข้อเรียกร้องที่สำคัญที่สุดเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายคือเปิดประเทศเถอะครับแล้วเอาเงินที่ไป boost โครงการการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเอามาอัดกับสาธารณสุขไหมซื้อยาเพิ่มไหมทำเตียงเพิ่มไหมเพื่อรองรับเพราะว่าเราต้องเลิกดัดจริตกันแล้วครับท่านประธานว่าคนต่างชาติจะเอาโควิดเข้ามาในประเทศในขณะเดียวกันเรามีโครงการที่จะทำเฟสสี่ให้คนเนี่ยในประเทศท่องเที่ยวไปเราต้องเลิกดัดจริตแล้วนะครับพอเราไม่เลิกดัดจริตเนี่ยเราก็จะไม่เลิกกระแดะครับเราจะมีมาตรการแบบเฮ้ยคนต่างชาติมาต้องตรวจโควิดทำไทยแลนด์พง Thailand Pass นะ pass away สิครับไปอยู่กันได้ยังไงครับสุดท้ายเนี่ยผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องการอย่างเดียวครับกลับสู่ความเป็นปกติครับ